สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ อ้าว ก่อนสิไปเบิ่งสูตรเด่นบนอีกสักสองชุดนะครับ ก็ฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ จะไปดูสูตรไหนกัน ไปดูเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเด่นบนนะครับ เด่นบนอีกสักสองสูตรนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่มื้อวานนี่นะครับ นี่ครับสูตรครับ ของชุดมื้อวานนี่นะครับ มื้อวานนี้นะครับ สองสูตรนี่ก็เป็นของอันมื้อวานนี้นะครับ โอ้ย อันนี้เป็นสูตรของมื้อวานนี้นะครับ แล้วก็ได้ 6 กับ 2 เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือสูตรเด่นบนอีกหนึ่งสูตรนะครับ อันนี้ก็สูตรเด่นบนอีกหนึ่งสูตร เด่นบน อันนี้ก็เด่นบนนะครับ เบิ่งสูตร แคปสูตรเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็สูตรเด่นบนนะครับ สูตรเด่นบนนะครับ บาดนี้ก็สิ ครั้งที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งได้ 5 สูตรที่สองได้ 9 ออก 519 นะครับ ครั้งที่สอง สูตรที่หนึ่งได้ 4 สูตรที่สองได้ 4 บนออก 411 นะครับ ครั้งที่สาม สูตรที่หนึ่งได้ 7 สูตรที่สองได้ 4 นะครับ หวยออก 417 นะครับ ครั้งที่สี่ สูตรที่หนึ่งได้ 5 สูตรที่สองได้ 6 หวยออก 652 นะครับ ครั้งที่ห้า สูตรที่หนึ่งได้ 3 สูตรที่สองได้ 8 หวยออก 873 นะครับ ครั้งที่หก สูตรที่หนึ่งได้ 7 สูตรที่สองได้ 9 หวยออก 907 นะครับ ครั้งที่ 7 สูตรที่ 1 ได้ 9 สูตรที่ 2 ได้ 9 หวยออก 906 นะครับ ครั้งที่ 8 สูตรที่ 1 ได้ 0 สูตรที่ 2 ได้ 0 หวยออก 019 นะครับ ครั้งที่ 9 สูตรที่ 1 ได้ 3 สูตรที่ 2 ได้ 0 หวยออก 903 นะครับ สูตรที่ 10 ครั้งที่ 10 สูตรที่ 1 ได้ 7 สูตรที่ 2 ได้ 2 หวยออก 272 นะครับ ครั้งที่ 11 สูตรที่ 1 ก็ได้ 7 สูตรที่ 2 ได้ 8 หวยออก 872 นะครับ ครั้งที่ 12 สูตรที่ 1 ได้ 0 สูตรที่ 2 ได้ 0 หวยออก 605 นะครับ ครั้งที่ 13 สูตรที่ 1 ได้ 0 สูตรที่ 2 ได้ 0 หวยออก 530 นะครับ ครั้งที่ 14 สูตรที่ 1 ได้ 3 สูตรที่ 2 ได้ 5 หวยออก 453 นะครับ แล้วก็ครั้งที่ผ่านมาครั้งที่ 15 สูตรที่ 1 ได้ 8 สูตรที่ 2 ได้ 2 นะครับ หวยออก 782 นะครับ แล้วก็สูตรวันที่ 1 กรกฎาคม 2546 66 นะครับ สูตรที่ 1 ได้ 6 สูตรที่ 2 ได้ 2 นะครับ ได้ตัวเดียวกันนะครับ ได้ตัวเดียวกัน ได้ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ครับ อันนี้เป็นสูตรเก่า สูตรเก่านี่ งวดที่ 8 งวดที่ 7 82 อันนี้ก็งวดที่ 15 82 นะครับ อันนี้สิเป็น ถ้าเข้าอีกก็คือเป็นงวดที่ 16 มี 6 กับ 2 นะครับ อันนี้ถ้าเข้าอีกก็สิเป็นงวดที่ 8 มี 6 กับ 2 ชนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเลขเป็นเด่นนะครับ สิมาสูตร สิมาหลักใดยังบ่รู้นะครับ แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญก็เฮ็ดไว้คร่าวๆแล้ว ก็คือว่าเลข 2 นี่สิอยู่หลัก หลัก 10 นะครับ 6 นี่อาจจะไปร้อยหรือ 10 นะครับ ก็ยังบ่ทันได้นั่นนะครับ ต้องหาอีกสูตรมาเบิ่งอีกก่อนว่าสิมีเลขตัวใดแน่นะครับ ก็เอา ตอนนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ว่าคลิปต่อไปสิเป็นคลิปหลักใดนะครับ ก็เกี่ยวแก่กับเลขบนนะครับ ก็คือว่าก็ต้องสรุปเลขบนให้ได้นะครับ เอา สิผิดถืกบ่ว่ากัน ก็ว่าคือว่าเฮ็ดไปตามสูตรนะครับ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้ช่องอาจารย์นครเพ็ญกับช่องพ่อเซียนนาพู่พารวย ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกราบสวัสดีครับ